วิธีอยู่กับทุกข์อย่างสุขใจ หนึ่ง เข้าใจ อะไรที่เราไม่เข้าใจเราจะเข้าถึงมันได้ยาก และอะไรที่เราเข้าถึงไม่ได้ มันก็จะค้างคาอยู่ในใจ เช่นเวลาที่เรามีความทุกข์ เราอาจจะไม่เข้าใจว่าความทุกข์มันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต เราอาจจะต้องโวยวายเกินเบอร์ ทำไมเรื่องแบบนี้ต้องเกิดกับเรา โชคร้ายอะไรกันนักกันหนา คนอื่นเขาทำแบบเราเขาไม่เห็นตัวแบบเราบ้างเลย ยิ่งไม่เข้าใจก็ยิ่งทุกข์ ยิ่งต่อต้านความทุกข์ ความทุกข์ก็ยิ่งกระหน่ำเข้าใส่ แต่ถ้ารู้ว่าความทุกข์นั้นมันเกิดขึ้นได้ เราจะอยู่กับทุกข์ได้ต่อไปอย่างเข้าใจความทุกข์ สอง หาที่ยึดเหนี่ยว ในเวลาที่มีความทุกข์หลายคนจะจิตใจว้าวุ่นกระวนกระวาย คิดหวาดระแวงกลัวนั่นกลัวนี่อยู่ทุกอย่าง บางคนอาจจะรู้สึกอ้างว้างเดียวดาย สิ่งที่ต้องทำเวลาที่มีความทุกข์ก็คือ หาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเอาไว้ จะเป็นคนอุดมการณ์หรือว่าศาสนาก็ได้ เช่นเวลาเรามีทุกข์ให้นึกถึงคนที่ทำให้เรามีกำลังใจ คิดถึงลูกทำให้อยากสู้ต่อ คิดถึงพ่อแม่ทำให้ไม่คิดจะท้อใจ คิดถึงคนที่คอยดูถูกเราจะทำให้เราไม่ยอมแพ้ง่ายๆ หรือเข้าหาคำสอนของแต่ละศาสนาฟังเทศน์อ่านหนังสือธรรมะ หรือว่านั่งสมาธิสวดมนต์อะไรก็ได้ ในช่วงแห่งการเคว้งคว้างอยู่ในความทุกข์ หาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ไม่ให้ทุกข์พาเราไปไกล จนใจไม่อาจจะได้พบความสุข สาม หาทางแก้ ถ้ามีทุกข์ก็ไม่สุขใจ อยากให้ความทุกข์หายไป ต้องหาทางแก้ไขความทุกข์ ดูว่าปัญหาและสาเหตุของทุกข์นั้นมันมาจากอะไร ก็ให้แก้ไขที่ตรงนั้น ทุกข์เพราะเข้าใจผิดกัน ก็หาทางปรับความเข้าใจกันใหม่ ทุกข์เพราะทำไม่ได้ก็แก้ไขทำให้มันเก่งขึ้น ทุกข์เพราะแคร์คำพูดของคนจนเกินไป ก็แคร์ให้มันน้อยลง ทุกข์มาจากตรงไหนก็แก้ที่ตรงนั้น แต่บางความทุกข์ก็กลับไปปรับแก้อีกไม่ได้ เพราะมันได้ผ่านไปแล้วหรือมันได้เกิดขึ้นแล้ว แต่เมื่อทุกข์เกิดที่ใจก็ให้ปรับแก้ที่ใจ คือให้ทำใจหรือไม่ก็ให้ปล่อยวาง ทุกข์จะน้อยลงถ้าหากเราแก้ที่ปัญหาได้ แต่ความทุกข์จะไม่คลี่คลาย ถ้าเรายังคงจมต่อไปอยู่กับความทุกข์ สี่ มองหาความสุข ในขณะที่เรามีความทุกข์เราคิดว่าความสุขนั้นไม่มี ซึ่งจริงๆแล้ว ความสุขนั้นเรายังคงมีอยู่ แต่เราถูกความทุกข์มันมาบดบังเท่านั้นเอง เหมือนกับเมฆที่มาบดบังดวงอาทิตย์เอาไว้ ดวงอาทิตย์ก็ยังไม่ได้หายไปไหน ดังนั้นขณะที่เราทุกข์ให้มองหาความสุขเพื่อจะได้หล่อเลี้ยงจิตใจเอาไว้บ้าง เช่น แม้จะมีหนี้ก็ยังโชคดีที่ยังมีคนรัก แม้งานจะมีปัญหาแต่ว่าสุขภาพก็ยังดีแม้วันนี้อกหักแน่นอน แต่เรายังมีคนที่รักเราอยู่ มองหาสิ่งที่หายเราจะหมดกำลังใจในการต่อสู้ แต่ถ้ามองเห็นสิ่งที่ยังเหลืออยู่ เราจะสู้อย่างมีกำลังใจ